สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้ส้มตำใส่หนวดหมึกกระดองนะคะเด้อ มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกัน
มาครับ แซ่บๆเลยครับ
อืม
อืมสีสันจัดจ้านกันหมด อืม อืม
ข้าวปุ้นเส้นสด อืม อากาศร้อนนี่กินส้มตำแซ่บค่ะ แฮ่งอากาศร้อนแฮ่งอยากกิน
อืม
เขาเจ้าว่ายามกินกับลูกสาวคือเว้าดีแท้ว่าซั้น บัดนี้ ยามกินกับเมียคือบ่เว้า
อย่างโฟกัสบ่เว้าไงเว้าโฟกัส
คือถ้ากินกับเมียเลาบ่เว้าจั่งใดเมียก็เว้าจั่งซี้แหม เลากินจั่งซั้น ถ้ากินกับลูก เอ้า ลูกก็บ่เว้าบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดแม่นบ่
มันก็สิ มันสิเงียบไปเลย
<laughs> ไข่ไทยก็เมียกินอย่างเดียว
ถนัดกินเนาะ <laughs>
คนงานเฟซมาอยากทายนำ
เฟรมครับพ่อบ่เว้าก็บ่เว้าคือกันนะเฟรมก็เดิน
ถ่ายก็พอพอดี เฟรมว่า ถ่ายกับแม่แม่ถามนั่นถามนี่ว่าซ่านเพิ่นว่า น้ำหลายๆค่ะมื้อนี้ มื้อนี้สิล้นออกถาด
เส้นแห้งมันสิเหนียวกว่ากันเนาะขนมจีนแหม
อืม
เส้นสดมันสิบ่บ่เหนียวปานใด
แต่มันนุ่มนะ
อืม
บ่เหนียวแต่มันนุ่ม
แม่น
เอาเส้นแห้งไปให้แม่ใหญ่น่ะตำให้แหน่เป็นหยัง
อืม
มันสิมุ่นบ่ สั่งตำซั่ว ยั่วใส่กันจนเส้นข้าวปุ้นมุ่น แค่เอาลงไปแล้วก็คนคนคนมันก็นี่แหล้วข้าวปุ้น
มันต้องเส้นแห้งพู้นแหล้วจั่งสิอันนี้เร็ว
อืม
คือกันบ่
ร้านอื่นเขาตำก็บ่มุ่นดอก มีแต่ร้านเพิ่นล่ะ ตำจนเส้นข้าวปุ้นแบบ เละไปเลยอะบ่เป็นเส้นแบบ เหมือนสับให้ไก่อะ แม่นบ่ล่ะ มันบ่ได้เป็นเส้นจั่งซี้เลยเลาตำ ว่าให้เลาบ่ได้ดอก
แล้วแต่ผู้มักว่า บางคนก็มักแบบนั้น ซดน้ำเอาโลด
มักบ่หั้นน่ะ
<laughs>
บักกอกเลาก็ใส่เทื่อละสองหน่วยเห็นบ่ เสียงจักจั่นอยู่บ้านร้องบ่ค่อยดังเนาะ
อืม
หรือมันบ่ค่อยหลาย
อยู่กรุงเทพมันหลายเดะ ในสวนสาธารณะเนาะ
อืม
ดังแรงดี เขาเจ้าบ่ค่อยหาพร้อมล่ะ บ่คือในบ้านนอกเรา บ้านนอกเราเขาหาเดะ หาไข่หาหยังบ่หลาย
เขาบ่กินกันมั้ง
อืม
แต่เราอยู่บ้านเราก็บ่กินอยู่ บ่เคยกินเดะจักจั่น จักเอามาเฮ็ดจั่งใดกิน เคยกินบ่
หือ เคยไปติดอยู่เดะแต่น้อยก็ดแต่กี้แต่บ่ มันก็บ่ได้
บ่ได้พอสิกิน
เออ <chuckles> มันบ่ได้ บ่ได้เลยล่ะ
หา หากินบ่หมาน
<chuckles> ครับ ติดไปนำเขาหมู่ล่ะ นำหมู่
หากินบ่หมานเด้อพวกนี้
ไปม่วนซื่อซื่อ
บ่ได้ยินข่าวว่า อั่น แต่น้อยไปหานั่นหานี่ได้หลายหลายบ่ได้ยินเลย
ไปได้เบิดทุกอย่างล่ะ แต่มันบ่ค่อยได้ ตึกแหก็ไป ซีดเบ็ดก็ไป หาปลาก็ไป แต่บางมื้อได้ก็ได้อยู่ แต่ว่ามันก็บ่ได้หลาย
ได้มาทีละตัวน่ะบ่
อืม สองสามตัวอยู่ <laughs>
ตัวน้อยน้อยติบัดนี้
อืม
หยัง
ซดน้ำ
อืมเยอะ เอาไปหว่าน
แม่นในมันสิลองไปบ้านมึงมันสิขึ้นให้บ่ แก่บ่ล่ะวะ
เฮ็ดคือเขาเจ้าเว้า มันสิขึ้นเบี้ยบ่
อืม ในมัน แต่มันขึ้นมาแล้วต้นหนึ่งมันต้องขึ้นแม่เนาะ
แซ่บเด้อ
อืม เดี๋ยวซดน้ำก่อน ครับ อืมแซ่บแซ่บ เกลี้ยงเลยมื้อนี้แซ่บแท้ๆโอ้
ยิ้มแรงบ่ได้ผักติดแข้ว
แม่น ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่นิ่มด้วยเด้อครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันมื้อหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ